สิ่งที่พยายามสร้างมานาน ก็สำเร็จสักทีโดยการไปก๊อปเพื่อน ก็ทำ YouTube แหละ แล้วดูนี่ ตัวเชี่ยอะไรวะเนี่ย ตัวเชี่ยอะไรวะ เฮ้ย มึงเป็นใครวะ เฮ้ย ตัวอะไร นี่มันตัวอะไร นี่คือแก๊สบาสเตอร์ จริงเหรอ ว้า คือ มันก็ไม่รู้นะว่าคือแก๊สบัสเตอร์นะ แต่ที่เรารู้คือ อย่าลืมกดไลค์ช่องเพื่อนด้วย โอ้ย พยายามซักตั้งนานแล้วนี่ งั้นก็ ฟังเพลงพอๆไหม เดี๋ยวขอทำให้มันเหมือนเดิมก่อน เฮ้ยเหนื่อย ไม่ได้เหนื่อยเพราะอะไรนะ สร้างไอ้หาเนี่ย สร้างยากชิบเป่งเลย ยากสิบ เอาเป็นว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ ไม่มี ไม่ เอาเป็นว่าตะกี้ ภาพลวงตากัน ไม่มีใครเห็นอะไรทั้งนั้น ไม่มี เข้าใจตรงกันนะ ไม่มีใครเห็นอะไรทั้งนั้น ไม่มีใครเห็นนะ <laughs> กำลังสร้าง ซึ่ง แล้วมันก็สร้างโคตรยากด้วย ก็ไม่รู้นะว่าเพื่อนสร้างได้ไง โอเค เสร็จสักที ไหน ขอดูหน่อยดิ yes แม่เอ้ย ทุกคนคิดว่าจะให้ผมเล่นเกมอะไร คอมเมนต์ได้นะ หรือถ้าไม่คอมเมนต์ก็ได้ เกมไม่โคตรเยอะเลย โอเคต้องเลือกก็แหละ ในเมื่อเราอยู่ในอดีต แต่ละคนนั้นอยู่ในอนาคต ใช่อยู่ในอนาคตหมดเลย ทุกคนอยู่ในอนาคตหมด ในเมื่อผมนั้นอยู่ในอดีตแล้วก็ มา กด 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 โอเค ไม่โดนไอ้นี่ เพราะไอ้นี่มันสอบขวางในการกดลูกศร ฟังเพลงนี้เลย อันนี้จะไม่พูดอะไรเลยแบบไม่พูดน่ะ เงียบ
Three, two, one, go!
เอาเป็นว่า เอาอันนี้แล้วกันนะ เอาอันเนี้ย มาอัดวิดีโออีกครั้งหนึ่ง โอเคนะ โอเค บาย